สบายดีพี่น้องแม่หมอนมาหาขีงเด้อพี่น้องเด้อ มาหาขีงเพิ่นบ่สำบายว่าซั่น ซื้อยามาให้เพิ่น ยาต้านเชื้อ ยาดีไอนี่เพิ่นให้แส่กินมื้อละเม็ดยาของดีว่าซั่น ราคาแพงได้เม็ดสิบห้าพัน กินสามเม็ดนี่ เซาเลยหมอเพิ่นว่า ในยาป้ายปากเพิ่นเป็นตุ่ม ซื้อยางหัดผมมาให้เพิ่นให้เพิ่นหัดเรียบร้อย ไอ้หินหุกขี้ไข่ ซื้อมาให้เพิ่น เดี๋ยวสิโทรหาเพิ่น สงสัยอยู่ครัว บรรยากาศข้างนอก นี่ก็เขามาครัวพี่น้องนี่แหละนี่ก็แม่ครัวเฮ็ดนำกันกับคิง <laughs> คิงบ่อยู่คิงไปตักเข่าเด้อพี่น้องเด้อ ไปตักเข่ายังบ่ได้มารอถ่าเพิ่นนี่แหละ แม่ครัวอยู่นี่สิบบ่ล่ะสิบคน สิบปลายคน เออ เดี๋ยวนี้นี่ ถ่าเพิ่นแล้วถ่านางคิงมาเพิ่นแหละจังสิเมื่อ เออนี่เบิ่นโรงอาหารเนาะ เฮ็ดหยังอยู่เดี๋ยวนี้ อืม เออบนครัวเออ
สบายดีเด้อจ้า
นางคิงมาเอายาเด้อพี่น้อง
ยาหยังบอก
ป้าแม่ถ่าจนว่านั่นเลย
อ๋อเฮาเฮ็ดเวียกเฮาเฮ็ดเวียกเฮาหากะมานี่
ยางหัดผม
ยาผม
เออจะปล่อยผมตึกซึกซึกซึกมัดมาเรียบร้อยแน่
อิหยังนี่
ขี้หินหุกขี้ไข่
บ่เจ็บบ่ล่ะหูนี่
อ๋อหุกขี้ไข่หุกส้นตีนก็ได้
โอ้โอเค
บัดเฮิงไปเฮิงไปมันก็นั่นสิเป็นหยังสูบก็ได้
เออยาทาปากกับอัน ยาดีไอ
นี่ยาทาปากนี่ยาทาปากอันนี้นี่
อืมๆขอบใจเด้อแม่เด้อ
อืม นี่นี่นี่สิบอกให้กินยา
ยาหยังน่ะ
อันนี้ยาดีไอ
โอ้ ครึ่งเม็ดครึ่งเม็ดบ่
กินมือบ่ บ่กินมือละเม็ด
มื้อละเม็ด
แช่สนามกินเด้อ
แช่ใส่น้ำ
น้ำเครื่องจอก
โอ้น้ำเครื่องจอกเนาะ
เออแช่สนามเครื่องจอกกินมือละเม็ดกินละดียาดีอันนี้ยามันแห้งเด้อ
เออๆ อาๆ ยามันแห้งบ่
อย่าไปลงกินสองเม็ดได้
ปาดโธ่แห้งค่ะ
อย่าไปลงกินสองเม็ดได้กินมื้อละเม็ดกินเม็ดเดียวตื่นมามื้อเช้าก็แช่กิน
อืม
น้ำธรรมดานั่นแหละอืม กินนะ
สิเอาไปกินนำซะ
อันนี้นั่น กินเม็ดหนึ่งนี่
ยาฆ่าเชื้อตัวนี้
ยาฆ่าเชื้อแช่กินตัวนั้นแล้วก็กินตัวนี้เม็ดหนึ่งเด้อ
อาๆ
เออกินมื้อละเม็ดอันนี้
อา
มื้อละเม็ดก็กินสองเม็ดก็ได้ตอนแรกเม็ดหนึ่งตอนแรกตอนเช้าเม็ดหนึ่งนี่ยาตัดเสื้อบ่เป็นหยังดอก อืม
<coughs> โอ้เจ็บคอ อืม มันทายาปาก
ใช้อันนี้ละเก้าตลาดโลกนี่นะวะไปตักของกินบ่
บ่นี่บริษัทเขานี่บริษัทเขา ส่งให้บริษัทเขา
บริษัทในละเก้านี่แหละวะ
อือ
อืม อืมฮะ
อ่ะ
อันเฮ็ดนี่จนฮอดสี่โมงพุ่นบ่นี่
อืมสี่โมงสี่โมงเราก็ขึ้นมา
เออตอนนี้นี่เข้ามาแต่หลังจากมาแต่ตักข้าวเฮ็ดหยังต่อนี่
กินข้าว
กินข้าว
ข้าวเที่ยง
กินข้าวเที่ยง
อืมกินข้าวเที่ยงแล้วก็เฮ็ดพักจักหน่อยแล้วก็เฮ็ดเวียกต่ออีก
อืมกระแจเจ้ามีล็อกห้องแล้วบ่ฮะ
เอาเขาเปลี่ยนมาเบอร์หนึ่งแล้ว
ฮะ
เขาเปลี่ยนมาเบอร์หนึ่ง
ย้ายห้องแล้ว
อืม
นั่นแสดงว่าเขาไปเคาะห้องเขาแล้วสนอกเออสิบนะ
บ่ของเบอร์เบอร์น่ะบ่มีไผอยู่ ที่เขาย้ายมาเพราะ Wi-Fi มันใกล้
หากเห็นล็อกประตูไขบ่ได้หรอก
เออเขาล็อกไว้เขา
เออเจ้าบ่ล็อกไว้เนี่ย
เออเขานี่
แสดงว่าห้องเป่าน่ะเนาะ
เขาย้ายมาห้องหนึ่ง
ย้ายมาห้องตัวใด
ห้องกลางนี่ห้องกลาง
นี่
อืม
เดี๋ยวเห็นนี่
เออนี่
เกี่ยวขาวนี่
อืม
เออจะย้ายมาพี่แล้ว
เออ
ได้กระแจห้องเรียบร้อยแล้ว
แม่เขาล็อกแล้ว
เอออ่ะโอเค
เออจุ้ยจุ้ยจุ้ย
อ่านั่นก็แม่ก็สิมื้อแล้วบัดนี้ไปเฮ็ดเวียกซะ
เออเออ นี่มานั่งถ่าเจ้านี่นี่ นี่นี่มานั่งถ่า
<laughs> อ่าโอเค
จักมาสนุย
มาไผนี่ตัวดำๆเอาออกมานอกบ่ฮะ
มา มาสนุย นี่
เป็นตาแพงแท้
เพิ่นมานั่งถ่าบุนี่นั่งถ่าให้บุท้องกระปุ้งนี่
เออ <laughs> เป็นตาแพงแท้
เออท้องกระปุ้ง เออ เออ
นั่น
เออ
เบิ่งอีเขาเมาโอ้ย
<laughs> ท้องกระปุ้งอีกเอ๊ะ
<laughs> อืมเอาแม่สิเมื่อก่อน
เออเออ
อืม อ้าวบัดนี้ก็ออกจากนางคิงก็มาเฮือนน้องสาวเด้อพี่น้อง เฮือนน้องสาวหล่าข่อยมาพอดีประสบเห็นน้องชายหล่าข่อย ก่อน สบายดี เอฟ ซี ให้แน่
สบายดี
<laughs> น้องชายหล่าเด้อพี่น้องเด้ออันนี้หล่าหมู่หมดแต่อันนี้
ไปไกลให้กี่ไร่ทำไม
เฮ้ <laughs> ว้ายเพิ่นอ้วนให้หน้าเต็มจุบุอยู่ อ้วนเนาะ หน้าเต็มเต็มจนจนบ่จื้อ เอามาเบิ่งคักๆเอาแม่นไผนี่ โอ้เบิ่งไปเบิ่งมาน้องกูละว่าว่านี่ <laughs> อ้วนนะเดียวนี่นั่นเจ้าอ้วนน่ะ
แมน
เออมาหลายมื้อแล้วบ่ล่ะ
เออลายมือแล้วจะเข่าติดเข่าติดแล้ว
เออ อืม เออน้องสาวคนงามข่อย เออเอ้ยมารยาทดีดี
พายกระเป๋าเงินล้านพี่กับป้าเขาเพื่อนบ่พี่
ไปไปไปเข้าไป อันมาเห็ดมุ้งอันหลังคาบ่ล่ะ
แมน
โอ้เดี๋ยวนี้มากอันนี้ เห็ดเอง
แล้วให้
โอ้สร้างสร้างให้อ้ายใหญ่เห็ดบ่
เฮ็ดเองว่าผมเป็นละบ่ไหวแล้ว
เออให้อ้ายใหญ่เพิ่นเห็ด
แม่น
ไปไปเข้าไปละ บรรยากาศหน้าบ้านมาเฮือนน้อง มาเล่นน้ำน้องมันก็ใกล้กันบ่นั่งคิงอันเฮ็ดเวียกก็มาเฮือนใกล้ๆพี่น้อง นี่หมักยมโอ้ยเป็นตาแซ่บใช่หมักยมเนาะ ยมสมหรือยมหวานนี่ มันใกล้กันเด้อยู่หลักแปดคือกันเฮือนน้องสาวก็ได้ จากหันมากับ โอ้ยประมาณโลนี่แหละคันสิฮอด ฉันก็บ่ฮอดดอก ไปเข้าในพี่น้อง เข้ามาในเฮือน สบายสบายสดใสเฮือนน้องสาวข่อย อืมพอดีอยู่ บ่น้อยบ่ใหญ่พอดีอยู่เฮือนเพิ่นอยู่ผู้เดียวเนาะ สบายอยู่ผู้เดียวบ่มีไผกวน มีลูกชายเดียวกับพวก อยู่กรุงเทพ <laughs> ทำงานกรุงเทพลูกชายคนหล่อเพิ่น หล่อหล่อได้ลูกชายเพิ่นนะคือเจ็กคือจีนนี่ มาพี่น้องมาเฮือนน้องกะ หับตอนเอื้อยก็คือแอปเปิลหวานๆแซ่บๆ
แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล
<laughs> แอปเปิล
เบิ่งสิหานมมาให้กินนี่
โอ้ นมอีกวะ
กินนมได้
เอามามา กินยังก็กินหมีด
แอนล
<laughs>
น
มาเฮือนน้อง โดนเลยได้หลายมือหลายเลยเป็นเดือนแล้วเนอะเดี๋ยวมาเนาะ
เออ
จากหันจากแต่พุ่นเนาะไม่ได้สองเดือนหรอ
สองเดือน
ได้สองเดือนแล้วเนาะ
สองเดือนปลาย
ตั้งแต่ว่าสิมาเฮ็ดอันผ่าตัดพอ
สองเดือนปลาย
แม่นสองเดือนปลาย ข้อยก็โทรเบิ่งเจ้าก่อนแล้วยันเจ้าบ่อยู่เฮือน เอายาอันนั้นดีไอมาให้นางขีงเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่ในหัน
เออแล้วเป็นไข่บ่
ไอบ่ได้ไข้ดอกไอแล้วก็ปากโพง
เออกินงั้นเผ็ดโพดจ้ะ
ฮ้อนในนะแบบสิบ่สบายนะฮ้อนในบ่รู้อิหยังแหละ
เรากินน้ำบ่พอคันฮ้อนในน่ะ
ข้อยบอก
กินน้ำหน่อย เอาพี่
แม่นบ่
แอนลีน เอาสิเจ้าให้นี่
เออ เอ้ย แพงแท้
แพง แพงจะได้แม่
แพงเลยพี่น้องเอ้ยน้องสาวหล่าข่อย
แม่แม่ผู้ที่สอง
ฮะ แม่นแล้วเอื้อยใหญ่กว่าหมู่หมด
แม่ผู้ที่สอง
อ้ายสองคนก็ไปแล้ว
เอา
ก็มีแต่เอื้อยนี่แหละบาดนี้
บำรุงกระดูกเพื่อสุขภาพแอนลีน
เอออันนี้นะสำหรับผู้เฒ่ากิน แซ่บ <laughs> มาหาน้องก็ดีใจพี่น้องเอ้ยม่วนในจิตในใจ บ่เห็นกับน้องชายหล่านะน้องชายหล่าเด้อนะ บ่เห็นเพิ่น ห่วยไป
กรอบขักเอือ
โดนเติบเลยได้มีแล้วโศกเป็นปีบ่ได้กับเฒ่านะบ่ได้เห็นเพิ่นนะ
เห็นบ่ เดือนสองแล้วบ่
อืม เอาหรอกของปีเลยเนาะ
อืมจะโดนเหรอเด้
ไปเดินไง
อืม
อืมแซ่บเนาะแอปเปิ้ลอันนี้
ทำไมไทย
อืม
คือแมคโคร
หวานกรอบ กินทั้งเปลือกเลยเด้อเนี่ย
มันเป็นเปลือก
อืม
มันกรอบค่ะ
มันกรอบค่ะ แซ่บ เอื้อยน่ะไปซื้อน่ะซื้อคือแนวบ่แซ่บซื้อเอาแบบนี้บ่อันหน่วยแบบนี้บ่หรือแบบใด
อันนี้ซื้ออยู่ห่าง
ซื้อห้าง
ซื้อแมคโคร
เออ
แอปเปิลนั่น
ชื่อตลาดน่ะบ่มีอันแซ่บเลยจางหมดแล้ว
แอปเปิลนำเข้าเลยอันนี้จากประเทศยังเขาลืมนะ
อยู่ อืม
เขาบอกอยู่นะคะ มันมีสลากมันอยู่
อืม โลเท่าไหร่
ก็ซื้อมาให้
ไปซื้อกินเองหรอกนะ
อืม ก็ซื้อมาให้นมคือกัน
เขาซื้อมาให้
อืมเราซื้อมาให้
อืม อืม ดีแล้วมีคนหักคนแพงล่ะเอ้ย อืม มีคนหักคนแพงดีมีหยังเพิ่นก็ให้กินแนวดีๆ
อืม
อืมนมเนี่ยก็เพิ่นซื้อให้
ซื้อให้
อืม
ซื้อเป็นแก๊ส เมื่อละซื้อนะเมื่อละสั่ง
แพง
ก็สี่แสน
แค่ยังสี่แสน อืม
คือเป็นแพ็คเอาไว้ แต่ยังก็สามสิบหก
เป็นแพ็คก็
สามสิบหก
แพ็คสิบไปพันไหมเนาะ
สามสิบหกพัน
หืม
แพ็คหนึ่งสามสิบหกพัน
แพ็คหนึ่งประมาณว่ามันมีหกอัน
สี่อัน
สี่อัน เออแพ็คหนึ่งมีสี่กล่อง สามสิบไปพันผม
สามสิบหกพัน
โธ่แพงเลยเนาะ
เขาอันเขาไปขายเป็นแก๊สเขาก็ได้กำไรแต่สี่สิบพันบอกแก๊สหนึ่ง มันขายซื้อเป็นแก๊สเลยสิถือกว่าซื้ออันเป็นแพ็คสี่สิบพัน
อืม
อืม กันซื้อย่อยแหละ เขาซื้อกินย่อยแล้วมันลื่นกันหน่อยนึงลื่นกันไปได้
อืม
ลื่นก็สี่สิบพันหนึ่งนะ
ขายหมดเก็ตได้สี่สิบพันกำไร
อืมขายเป็นแก๊สได้สี่สิบพัน
รสจืดเต้นะ
จืดได้ของงาดำ
อืม
มันกินรสหวานได้
เออต้องกินรสจืด
อืมฮะอายุเฮาส่ำนี้แล้วเด้อย่า
อืมบ่กินรสหวานเลยกินรสจืดเอองาดำ
ไปกินหวาน
อืมบำรุงกระดูก นมอันนี้นะสำหรับผู้เฒ่าอายุมีมีอายุ บำรุงกระดูก
กินแล้วออกกำลังกายมันจะบ่กระดูกจะบ่ลั่นกรอบแกรบกรอบแกรบ
เรื่องเอาว่าพูดเรื่องออกกำลังกายชุดขี้ข้านอยู่นะฮะ
ทำอีแต่ขี้คร้านเฮาดุเลยได้เดี๋ยวนี้
หึ
เห็นบ่เฮาจ่อยลงนี่
แม่นบ่เฮ็ดไปได้ล่ะ
โอ้ย โอ้ยมาแต่จะกับ
ฮะกินแอปเปิ้ลล่ะ
พึ่งปีกพึ่งหยัง
นะไอ้บ่าว <laughs> มันเน็ตอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันตุ้ย
หากินแต่ข้าว
กินแต่ข้าวกินไรอ้วนเนี่ยกินข้าว
เฮาเฮ็ดหมกหมูเด้อค่ะ
ฮะ
หมกหมูใส่ร่อน
มกหมู
เออ
เออเดี๋ยวมกหนูหัวอยากให้คันมาฮุ
บ่ได้บ่ได้กินได้เฮือนนี่บ่ได้กินหนูนะ
เออตัวบ่กินหนูวะอืม
อืม
คอยมักได้มกหนูผูก มกใส่หมักปี
จักแล้วน้องชายเจ้าสิมัก มันกินอยู่บ่หนู
บ้า
กินอยู่เนาะ
อึ้มก็กินนะนะอึ้ม มกหนูมันเลยแสบหนูผูกตัวใหญ่มกใส่หมักปี
คือบ่เห็นคือบ่เห็นมันกินแต่มันเฉยอยู่
บ่มีผู้เฮ็ดให้กินมีผู้เฮ็ดให้กินเบิ่งสิบ่กิน
โอ้ยว่ากิน
<laughs> มีผู้เฮ็ดให้กินหน่วยบ่เหลือแล้วเนาะอึ้มเนาะ <laughs>
กินผู้เดียวมันบ่แซ่บเลย
อืม
หนูอยู่เห็นบ่หนูอยู่สวนน่ะมีแต่คุยหนูน่ะเออ
แม่นแหละ
เอ๊ะ
เจ้าก็ไปใส่เอาดีกว่า
เฮ้ย
อยู่หน้าเนาะ
แห้วก็มี
ไปแล้ว
เออ
อยู่หน้านะคุยมันเนาะ
เออ เอาหลายเท่าใด
เออไปใส่แห้วเอาค่ะ ฉันเป็นเป็นบ่เป็นบ่เห็นแห้วงูนะ หืมอึม
โอ้ยสื่อกระลับไปเลยใส่เลยกระลับเล็ก
อยู่แห้วแห้วอยู่สวนก็มี
เออซื้อเอากรงเล็กไปใส่ลงเนาะ แม่นควม
บ่
เอามากล้วยไปใส่เอามันต้นเข้าไปในหันนะ
มันก็บ่ยังเอ้ยหนู
มันต้นเอากล้วยเข้าไป
กล้วยก็บ่ยัง คนลัก
กล้วยก็มีคนหลัก
กล้วยก็มีคนลัก
โคตรเนาะ เป็นกระโดด
แก่ว่า ว่าสิตัดบ่ทันแล้วเขามาเอาแล้ว
มันไกลคือว่าได้เฮาก็อยู่พี่ชวนกับไกลเลย
โอ้ยตะกี้ตะตะกี้ก็บ่ได้เป็นแนวนี้ได้บ่ได้มีคนลักเลยตะกี้
กินแม่กรอบแซ่บ
ไปไส
ตลาด
ไปซื้อหยังตลาด
ซื้อเครื่องใช้แน่นอน
ๆตลาดนี้ทักแปดนี้ ตลาดในเมือง อืม
เขาเรียกว่า
บ่
หนาก็เป็นซิวแท้
ไปแล้วถามซื่อๆ
ท่ายังเลย
มันขึ้นเองขี้ฝุ่น
กัดเป็นหน่วยแล้วนะเจ้าเอาเป็นหน่วยไปกัดกิน
ซิวใส่หนา
บ่
โลด ก็บ่ปอกไปนี่บ่ได้กินได้เนาะกินเด้อเฮ้อเซยอยู่ได้
ให้ตำรวจจะกินสิ
เอ้า มันบ่กินได้อยู่ในตู้ก็ในตู้คือเก่าแหละ
อืม ให้เอื้อยเฮ็ดให้กิน
ไปปอกแล้วกิน
คนนี้แล้วก็ผู้นั้นผู้นั้นน้องหลา แบบ
จะบ่อยากเผาวะ
อืมเมื่อคืน
บ่กินบ่
กินอิ่มแล้วอิ่มมาจะเฮือแล้ว
บ่
เขาไปกินข้าวเที่ยง
เออ
ข้าวเที่ยงคอยครับข้าวเช้าคอยหักก็กินบางนี่
ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยง
อืมข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงเพราะว่า
ข้าวเที่ยงเป็นข้าวแลง
ตื่นมาแล้วเฮ็ดหันเฮ็ดนี่เพื่อสิได้ถ่ายคลิปเพื่อสิได้กินข้าว ก็แห้งสวยเดี๋ยวนี้กินข้าวสวยแล้วบ่ได้กินข้าวเช้าแล้ว
อืม
กินข้าวสวยแล้วผมแรงพอได้กินอีกอ่ะ
สุขภาพเป็นไง
ฮะ สุขภาพ อืมใช่แน่
ใครเนี่ยบ่
อืม กินยาตลอด
บ่
ประจำ ความดันนะกินตลอดเมื่อละเม็ด
บ่
อืม
จะต้องได้อดหวานด้วยนี่เนาะ
หวานก็
มัน
โดนๆกินเท่านึง
มันหวานเนาะของทอด
โดนกินเท่านึงไข้แน่ ก็บอกไปไหนแล้วเลยค่ะ
อืม
กินแห้งเศร้าปุ๊ ความดันนี่ค่ะ
อืมกินแข็งเนาะ
กินแข็งเลยกินแห้งเศร้าไปเลย
คันมันขึ้นแล้วเมื่อยคือมื้อนั้นบ่
แล้วมันคือแล้ววินหัวหนวดหนาตาลาย
เออปานนั้นจะก็ยังไปทางไกลเนาะ มือก็งามงามมันเล็บนะ
ทาเองเลยแหละ
ว่า
ทาเองเนี่ยไม่ได้เข้าห้างเลยเนี่ย
เอองามเนาะมือตีนจ้ะเนาะ สวย
ทาเอง ว่างๆก็ทาเอง
แข็งอีกบ่มีหักเห็นบ่
ถ้ามันยาวแล้วก็ตัดออกถ้ามันยาวเกินก็ตัดอือก
อ ม
สั่นซะ
มันก็เอิ้นว่ามือยายแม่ยานางอันนี้
อืมมือยาแม่ยานางมือคุณยิ่งคุณนะ
อืม <laughs> เมียนายอำเภอ
เมียในอำเภอวะ เมียปลัดบะ
เมียเจ้าแขวงละบ้านเฮากะ
บ้านเฮาเมียเจ้าแข็ง
อืมเมียเจ้าเมืองเมียเจ้าแขวง
เมียเจ้าเมียเมียเจ้าแข็ง ผสมกับในมือเนาะ
ก็สบายส่ำนี้แหล้วจะสบายได้ส่ำใดก็ส่ำนี้แหละ
อืมผสมกับในมือ บ่ได้ถูกตีนบ่ได้ถูกมือแต่ว่าถูกใจ ใจนี่มันใส่สมองมันใส่แนวคิดสมองกูมือนี่
บ่เขาว่าจะสบายได้ คิดหยัง
มันน่ะมีบ่คิดมันน่ะพอคิด
เออมีทุกคนจะคิดทุกคน
อืม อืมอืมอ่าพอคิดอ่ะ
มันเป็นความคิดเล็กๆน้อยๆมันเป็นงานอดิเรกเขาว่ะ
อืม อืม
เออคิดโลดเป็นหยัง
คิดเล็กๆน้อยๆบ่ได้มีหยังดอกอืมแต่ว่ามันก็คิดคิดเรื่องชีวิตเท่านี่แหละมันสิเป็นแบบใดตัวหน้าไป
ปกติของมนุษย์ ถูก
เดือนหน้ามันสิเป็นแบบใด สุขภาพเฮาสิเป็นแบบใดห่วงสุขภาพนี่แหละก่อนอื่นหมดก็ได้
คิดอยากได้อยากมีเนาะ
อืม ย่านเป็นนั่นเป็นนี่เหตุงานบ่ได้หาเงินบ่ได้มันสิเป็นแบบใด อืมเฒ่ามาแล้วมันเป็นแบบใดเฮาตัวคนเดียว เฮาขาดผู้นำมาสั่นซะเนาะอืม ขาดลำไส้ขาดผู้นำ ลูกก็สั่งลูก บ่คือครูชีวิตเนาะอย่างนี้นะคันเฮาเจ็บเฮาไข้เนี่ย เฮาก็คิดจากมีว่าซั่นซะอืมอยากมีครูคันเฮาเจ็บเฮาไข้คันเฮาป่วยนะ คันเฮาอยู่ดีมีแฮงสบายเฮาบ่อยากได้หยังดอก บ่อยากมีเฮาจะอยู่สบายผู้เดียวเฮา
เอาเถอะเอื้อย
อืมว่าซั่นซะคิดนั่นนั่นอันนี้เราคิดแม่มอนเด้อเว้าสู่ฟังเนาะ
เอาเถอะเอื้อย
อืม เว้าสู่ฟังคือแนวนั้นแหละ โอ้ยมันแม่นมันสิง่ายปานนั้นล่ะเอ้ยหาผู้สิได้ใจเฮานั่นหาคนที่ฮักเฮานั่นมันยาก ถ้าเฮาสิเอาเฮาก็ต้องเอาผู้ชายคนนั้นฮักเฮาอย่าเอาคนที่เฮาฮักเขา เข้าใจนะ ถ้าเฮาเอาคนที่เฮาฮักเขานะ เฮาเสียเปรียบ
เป็นทุกข์เนาะ
อ่าเป็นทุกข์ได้จะฮักเขาเขาฮักเจ้าจะเอาเขา เฮาเป็นทุกข์ ถ้าเขาฮักเฮาเฮาบ่ฮักเขาในได้ใจเฮา อืมเขาสิตามกลเฮา
เฮาบัดบ่อยากได้อีกเนาะบ่มัก
อืม แบบนั้นได้แบบอืม
บ่มักก็บ่อยากได้อีกเด้พี่
ความนั่นแหละมันสิอยู่ดีมีแฮงมันสิอยู่นำกันมั่นคงเพราะว่ามันได้ใจเฮาเจ้าสิแพงเขาเองเจ้ารู้บ่ความดีของเขากับเฮานี่เนื้อความดีบ่ได้
บ่
ถึงเจ้าสิบ่มักก็อย่าเขาจะเอาไปแต่เขาเอาใจเจ้าทุกสิ่งทุกอย่างบริบัติผัดสีเจ้าให้เจ้ามีเพียบทุกสิ่งทุกอย่าง เจ้าหักเขาเองบัด เจ้าอีตนเขาเองเขามีแต่ความดีจะสิปฏิเสธความดีได้บ่
อืม อืม อืม
แม่นบ่จะต้องเลือกเอาคนที่เขาหักเฮา
อืม
อย่าเอาคนที่เฮาหักมันเสียเปรียบ เฮาถูกใจเฮาสิตามคนเขาต้อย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 กันเฮามักเขาน่ะ ฮู้บ่
แม่นๆ
เออนี่ให้เข้าใจความหมายเอ่ยว่านะ
แม่นแหละ แม่นแหละแม่นแหละเอื้อยแม่น
อืมอืมแบบนั้นแหละ
ใครดอกมันยังบ่ทันได้มักไผเข้า
อืม อ่ะคลิปนี้กับบ่มีหยังพี่น้อง
แล้วล่ะบ่
มาหลินกระลมกันเนาะ ภาษาบ้านๆโอเค บาย